สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP 198 นะครับ และไม่ว่าจะเลื่อนไปทางไหน ก็จะมีแต่ข่าวของน้องต้นข้าวสุปรียาเต็มหน้าฟีดกันเลยทีเดียวนะครับ และในหลาย ๆ แพลตฟอร์มในตอนนี้นะครับ คือกระแสที่หลายท่านนะครับ ต่างลงข่าวของน้องต้นข้าว และอัปเดตข่าวสารต่าง ๆ ของน้องต้นข้าวสำหรับพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับ ที่ต้องการรับข่าวสารโดยตรงของน้องต้นข้าวนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 ช่องทาง ต้นข้าวสุปรียา วงเล็บเพจจริง กับต้นข้าวสุปรียา และอีกช่องทางที่น้องได้อัปเดตไป นั่นก็คือช่องทาง YouTube ต้นข้าวสุปรียา Official และนี่ก็คือช่องทางในการรับข่าวสารโดยตรงจากน้องต้นข้าวนะครับ ต่อมานะครับ น้องต้นข้าวสุปรียาก็ได้แจ้งข่าวดีสำหรับแฟนๆ ที่ติดตามข่าวสารและคิวงานการแสดงในวันที่ 23 กรกฎาคม โดยจะเป็นการซ้อมวงดนตรี กับวงดาวรุ่งลูกทุ่งกาญจนา และระบุข้อความดังนี้นะครับ ช่วงพักคิว 3 วัน หลังเลิกเรียน และจะทำการบ้านเสร็จเรียบร้อย หนูก็จะมาซ้อมกับเพื่อนๆ พี่ๆที่วงดนตรี ดาวรุ่งลูกทุ่งกาญจนาค่ะ เพื่อเตรียมแสดงในพิธีเปิดกิจกรรมการแข่งขันทักษะภาษาไทย ของกลุ่มสาระ การเรียนรู้ ภาษาไทย โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ของหนูในวันพุธที่ 23 นี้ค่ะ ส่วนจะเป็นเพลงอะไรบ้าง พ่อพ่อแม่แม่ FC อย่าลืมรอติดตามรับชมกันด้วยนะคะ และนี่ก็คือการแจ้งข่าวดีไปล่าสุดที่ผ่านมาสำหรับคิวงานในวันที่ 23 กรกฎาคม ปี 2568 และจะเป็นงานการแข่งขันทักษะภาษาไทย เนื่องในวันสุนทรภู่และวันภาษาไทยแห่งชาติ ประจำปี 2568 ซึ่งจะเริ่มในเวลา 8นาฬิกา30 นาทีเป็นต้นไปนะครับ ซึ่งจะจัดขึ้นณหอประชุมกัลปพฤกษ์โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ และจะมีน้องๆทุกคน ต่างฝึกซ้อมกันเป็นอย่างดี เพราะงานในวันนี้นะครับ จะต้องออกมาดีและสมบูรณ์แบบที่สุด และทุกครั้งก่อนการแสดงก็จะมีภาพของน้องต้นข้าว วอร์มเสียง ก่อนทำการแสดงจริง อย่างที่น้องเคยบอกในรายการ เช่นเดียวกันนะครับ น้องต้นข้าวจะมีการวอร์มเสียง ก่อนการร้องเพลงแข่งขัน เพราะบางครั้ง หากไม่มีการวอร์มเสียงเสียก่อน จะทำให้เสียงไม่ออก และนี่ก็คือเคล็ดลับง่ายๆ และบางท่านนะครับ อาจจะไม่เคยเห็นภาพนี้มาก่อนซะด้วยซ้ำไป แต่บังเอิญนะครับ FC แฟนคลับเก็บภาพได้พอดี ในการวอร์มเสียงของน้องต้นข้าว ซึ่งให้ความสำคัญเช่นเดียวกันนะครับ ยิ่งบนเวทีการแข่งขันแล้วด้วยนะครับ จะต้องทำออกมาให้ดีที่สุด และจะต้องผิดพลาดไม่ได้เลยนะครับ และมันจะต่างบนเวทีคอนเสิร์ต ซึ่งจะไม่มีความกดดัน สบายๆ และนี่ก็คือการรักษามาตรฐานของน้องต้นข้าวนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะมีการอัปเดตคิวงานที่น่าสนใจ ในวันที่ 27 กรกฎาคม ซึ่งจะมี 2 คิวงาน ซึ่งอัปเดตไปล่าสุดที่ผ่านมา ในงานชิมช็อปแชร์ ที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี และอีกงานนะครับ ในงานพิธีบูชา บุรพาจารย์ และทำบุญอายุวัฒนะณวัดจุฬามณีตำบลบางช้างอำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม และนี่ก็คือคิวงานที่น่าสนใจ ในเดือนกรกฎาคมที่เหลือนะครับ ซึ่งในวันที่ 27 กรกฎาคม น้องต้นข้าวและทีมงานจะต้องวิ่งถึง 2 คิวงาน อย่าลืมตามไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ ในตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนและการทำงาน ก็มีแต่เรื่องดีๆ เรื่องราวดีๆ ผ่านเข้ามาเรื่อยๆนะครับ อย่างที่น้องอัปเดตไปล่าสุดที่ผ่านมา ซึ่งสอบผ่านในวิชาภาษาอังกฤษ ตามที่น้องได้แจ้งไปล่าสุดนะครับ และต้องขอแสดงความยินดีกับน้องต้นข้าวด้วยนะครับ และสำหรับในวันที่ 23 กรกฎาคมนี้ ซึ่งเป็นกิจกรรมของโรงเรียน และได้เผยภาพในการซ้อมใหญ่สำหรับงานนี้นะครับ และจะมีบทเพลงพิเศษที่น้องต้นข้าวจะโชว์ร่วมกับวงดนตรี ดาวรุ่ง ลูกทุ่งกาญจนา โดยจะเป็นบทเพลงคนแบกรัก และคนที่จะมาร้องคู่กับน้องต้นข้าว นั่นก็คือ น้องไนท์ดวลเพลงชิงทุน และจะมาร้องคู่กันอีก ขนาดซ้อมยังเพราะขนาดนี้ วันแสดงจริงจะเพราะขนาดไหน รอติดตามรับชมในไลฟ์สดได้เลยนะครับ เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะมีข่าวดีมาฝากแฟนๆของน้องต้นข้าวสุปรียา เพราะทางรายการดวลเพลงชิงทุน ได้รวมเอาบทเพลงเพราะๆของน้องต้นข้าว ซึ่งจะเป็นบทเพลงของแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ที่น้องต้นข้าวร้องในรายการทั้งหมด จนมาถึงแชมป์ในสมัยที่ 68 และสามารถรับชมได้แล้วนะครับวันนี้ และผมได้เข้าไปรับชมแล้ว เพราะมากๆ และขนาดยังไม่มีซิงเกิลของตัวเอง ยังมีกระแสกระตอบรับเยอะขนาดนี้ สาวน้อยคนนี้ไม่ธรรมดา และถ้าหากมีเพลงเป็นของตัวเองเมื่อไหร่ ผมว่า FC แฟนคลับ จะต้องให้การตอบรับเป็นอย่างดีอย่างแน่นอนนะครับ เพราะทุกเพลงที่ผมเข้าไปฟัง เพราะจนขนลุกกันเลยทีเดียวนะครับ และไม่แปลกใจเลยว่าทำไมพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะครับ ถึงได้หลงใหลน้ำเสียงของน้องต้นข้าว ทั้งความน่ารักในการแสดงออกบนเวทีที่ดูเป็นธรรมชาติ ขณะร้องเพลงลืมเนื้อทั้งสองเวที ก็ยังคงความเป็นตัวเองของน้องต้นข้าวน่ารักมากเลยทีเดียวนะครับ และพอหลังจากที่แฟนเพลงพลาดได้ชมเพลงพิษรักพิษณุโลก จากงานล่าสุดที่ผ่านมา แต่ไม่ต้องเสียใจนะครับ เพราะน้องต้นข้าวก็ยังมีคิวงานการแสดงที่จังหวัดพิษณุโลก ในวันที่ 3 สิงหาคม ปี 2568 นี้ ในงานไหว้ครูประจำปีที่โรงหล่อพระสุมเรือนแก้ว สามารถติดตามไปให้กำลังใจน้องต้นข้าวได้เลยนะครับ และไม่แน่นะครับน้องต้นข้าวอาจจะนำเพลงพิรุรักษ์พิษณุโลกมาฝากแฟนๆชาวพิษณุโลกได้ชมกันนะครับ ห้ามพลาดเลยทีเดียว ขณะเจ้าของโรงหล่อพระซุ้มเรือนแก้ว ยังบอกเลยว่าวันที่ 3 สิงหาคม 68 เจอกันที่พิษณุโลกที่โรงงานผมครับ และยังระบุต่อว่าเตรียมพร้อมแล้วครับ ดนตรีสดครับ และนี่ก็คือการแจ้งข่าวดีจากเจ้าของงานกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งได้เห็นข่าวนี้แล้วก็อิจฉาพ่อพ่อแม่แม่ชาวพิษณุโลกจริงๆเชียวนะครับ เพราะจะได้ชมคอนเสิร์ตของน้องต้นข้าวอีกแล้วนะครับ ตามไปให้กำลังใจทีมงานกันเยอะๆนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นเรื่องที่น่าสนใจสำหรับการมาเยือนจังหวัดพิษณุโลกอีกครั้ง และขณะสำนักข่าวใหญ่อย่างเดลินิวยังได้ลงข่าวของน้องต้นข้าว โดยจะเป็นงานที่พระราชวังจันทร์จังหวัดพิษณุโลก ในวันที่ 20 กรกฎาคมที่ผ่านมา และได้พาดหัวข่าวใหญ่ ต้นข้าวสุปรียาคว้าเพลงดัง ร้องสดโชว์แม่ๆ เตรียมซ้อมเพลงมัดใจแฟนๆ รอชม และในความคิดเห็นของผมในตอนนี้ ณ เวลานี้นะครับ คงจะไม่มีใครที่จะไม่รอการมาทำการแสดงของน้องต้นข้าว เพราะน้ำเสียงของน้องต้นข้าวมัดใจแฟนๆ เข้าไปอยู่ในใจของแฟนๆ ชาวไทยและต่างประเทศนะครับ ที่รับชมอยู่ตอนนี้ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่ดูแล้ว เหมือนโอกาสนี้นะครับ รอน้องต้นข้าว ผู้ที่จะมาพลิกฟื้น วงการเพลงลูกทุ่งให้กลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้ง ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดี และน่าชื่นชมเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะเราได้เห็นคนรุ่นใหม่ให้ความสนใจสำหรับเพลงลูกทุ่งมากขึ้นกว่าเดิม และนำเพลงในตำนานมาถ่ายทอดให้แฟนๆได้ชมกันนะครับ และเพลงส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพลงที่นานมาแล้วมากๆ ได้กลับมามีชีวิตชีวาสำหรับแฟนๆได้ชมกันอีกครั้ง และผมก็มองว่าเรื่องนี้นะครับ เป็นเรื่องที่น่ายินดี สมควรแก่การสนับสนุนในตอนนี้นะครับ และอีกอย่างก็คือ น้องต้นข้าวเริ่มทัวร์คอนเสิร์ตในหลาย ๆ จังหวัดมากขึ้นกว่าเดิม และ FC แฟนเพลงในจังหวัดต่างๆ ก็จะได้ชมเพลงเพราะๆที่เรียกว่าเป็นเพลงประจำจังหวัดที่ใครๆก็ร้องได้นะครับ และน้องต้นข้าวก็จะนำเพลงมาโชว์ ซึ่งเป็นบทเพลงดังในแต่ละจังหวัดให้แฟนๆได้รับชมกัน และเมื่อไหร่นะครับ น้องต้นข้าวจะมาทำการแสดงแถวๆบ้านแอด ก็อยากจะไปชมไปให้กำลังใจเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมานะครับ ก็ยังมีประเด็นที่หลายท่านกำลังให้ความสนใจ ซึ่งแอดเองก็เคยพูดไปก่อนหน้านี้นะครับ และก็ยังมีหลายท่านนะครับ ให้ความสนใจอยู่ในตอนนี้ และจะแนะนำลงเข้ามาในกลุ่มสำหรับในเรื่องการแต่งตัว และระบุข้อความดังนี้นะครับ มีคนพูดกันว่าเรื่องการแต่งตัวของน้องต้นข้าว ที่ขึ้นแสดงบนเวที ผมว่าตัวอย่างนักร้องที่ร้องเพลงมาเป็น 20 ปี และการแต่งตัวของเขา ผมไม่เคยเห็นใส่กระโปรง ขึ้นเวทีเลย มีแต่กางเกงขายาว เสื้อเชิ้ต หรือไม่ก็เป็นผ้าซิ่นแบบไทยอีสาน ก็คือคุณต่ายอรทัย ใช้โชว์เสียงในการแสดงอย่างเดียว ก็มีผู้ติดตามตลอด และการแต่งกายของน้องต้นข้าวยึดเอาแบบพี่ต่ายอรทัยได้เลยครับ และเพียงแสดงความคิดเห็นดังกล่าวไปได้ไม่นาน ก็มีหลายท่านนะครับ ต่างแสดงความคิดเห็นเข้ามาเยอะมากๆ และต่างให้ความคิดเห็นในการแต่งกาย อยากเห็นน้องต้นข้าว แต่งกายแบบสมวัย แต่งกายเรียบร้อย น่ารัก อย่างพี่ต่ายอรทัยจะน่ารักมากๆ อีกอย่างก็คือ นักร้องเขามาโชว์เสียงอภัยเราะ แต่งตัวเรียบร้อย เป็นวิถีชีวิตจริงของเพลงลูกทุ่ง โชว์เสียง โชว์ความน่ารักในแบบของต้นข้าว ดูแบบนี้จะดูไม่เบื่อ และหลายท่านนะครับ อยากให้รักษามาตรฐานตรงนี้ รักษาความเป็นตัวเอง ความเป็นธรรมชาติ ในแบบต้นฉบับของน้องต้นข้าว และผมว่าทุกคนสนับสนุนน้องต้นข้าวแบบนี้ตลอดไปอย่างแน่นอนนะครับ และคุณผู้ชมมีความคิดเห็นว่าอย่างไร ก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาเล่าสู่กันฟังได้เลยนะครับ ผมว่าในตอนนี้น้องต้นข้าวแต่งกาย เรียบร้อยและน่ารักดี รักษามาตรฐานความดี เอาแบบอย่างรุ่นพี่ที่ประสบความสำเร็จ อย่างพี่ต่ายอรทัย พี่เวียงนรมน ผมว่า FC แฟนคลับจะติดตามผลงานของน้องต้นข้าวไปอีกนานแสนนานเลยนะครับคุณผู้ชม และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและข่าวสารที่ทางช่องของเรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ และต้องขอขอบคุณทุกการติดตามรับชม สวัสดีครับ